สวัสดีนักศึกษาทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการสร้าง Booking นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในการสร้าง Booking ของแขกที่เป็นแขก Individual เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวครูจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ไปจนถึงขั้นตอนที่ทำเสร็จแล้วการค้นหาการแก้ไข แล้วก็การ cancel booking แล้วก็การ delete booking นะครับครบจบใน 1 คลิปเลยนะครับเริ่มต้นนะครับเรายังคงอยู่ในเรื่องนี้อยู่นะครับเรื่องของ reservation นะครับปุ่มเมนูย่อยซ้ายมือก็ยังคงเป็นหน้าตาเดิมแบบนี้นะครับคลิปที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการสร้างโปรไฟล์ไปแล้วนะครับเรามีข้อมูลของแขกเรามีโปรไฟล์แขกอยู่ในระบบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสร้าง Booking ให้กับแขกคนเดิมนะครับเป็นแขกที่ชื่อว่านาย Kitipoom นี่แหละนะวิธีการสร้าง Booking ก็ไปที่ปุ่ม New Reservation นะครับเดี๋ยวครูเพิ่มเติมนิดนึงมันจะมีอยู่ 2 ปุ่มนี้เห็นไหมครับ New Reservation กับ Update Reservation ถ้าเราจะสร้างนะครับเราก็ไปที่ปุ่ม New Reservation ถ้าเราจะค้นหาให้มาที่ปุ่ม Update นะครับ New ใช้สร้าง Update ใช้ค้นหานะครับ2ปุ่มนี้เด็กๆหลายๆรุ่นจะจำสลับกันนะครับก็จำเอาไว้ให้ดีๆแล้วกันนะว่ามันต่างกันแบบนี้นะครับมาที่ New มาสร้างกันนะครับ จำหน้าต่างนี้กันได้ไหมเอ่ยนะตอนที่เลคเชอร์กันไปนะครับก็เดี๋ยวเรากรอกข้อมูลตามนี้เหมือนตอนนั้นที่เลคเชอร์ครูไม่ได้อธิบายเนาะว่าทำไมข้อมูลมันถึงเป็นปี 2018 นะครับเดี๋ยวครูอธิบายในคลิปนี้ไว้สั้นๆแล้วกันนะครับก็คือว่าด้วยความที่โปรแกรมนี้เนี่ยมันเป็นโหมด training นะครับแล้วมันก็ถูก install ไว้ตั้งแต่เมื่อตอนปี 2018 วันนี้แหละวันที่ 6 เดือน 3 เดือนมีนาปี 2018 นี่แหละนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันมีข้อจำกัดนะครับแล้วก็มีปัญหาทางเทคนิคบางอย่างใช้คำนี้แล้วกันนะครับที่ทำให้ครูไม่สามารถที่จะ close day นะครับปิดข้ามวันได้พอมันไม่สามารถ close day ได้เนี่ยวันที่มันก็เลยไม่เคยถูกเปลี่ยนนะครับวันที่ในโปรแกรมมันก็เลยเป็นวันที่ 6 เดือน 3 ปี 2018 อยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ยังเอาไว้ใช้ในการเรียนการสอนได้อยู่นะครับแต่อาจจะแค่สับสนนิดนึงเวลาที่ครูจะพูดว่าวันนี้นะครับวันนี้ในการเช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยก็จะหมายถึงวันที่ 6 เดือน 3 ปี 2018 นะโอเค งั้นก็สมมุติว่าแขกต้องการจะเช็คอินวันที่ 6 เดือน 3 ปี 2018 แล้วกันนะครับแขกต้องการพัก 2 คืนแขกจะเช็คเอาท์วันที่ 8 เดือน 3 ปี 2018 นะครับอ่ะ in 6 ออก 8 นะครับเดี๋ยวพอครูไปคลิกตรงช่องอื่นลองดูตรงช่องไหนนะครับมันจะเปลี่ยนให้เป็นเลข 2 เห็นไหมครับก็คือนับได้ 2 คืนนะครับแล้วก็จำนวนแขกต้องการพัก 2 คนเป็นผู้ใหญ่ 2 นะครับแล้วก็จองแค่ห้องเดียวนะครับความต้องการของแขกก็คือต้องการห้อง Superior นะครับต้องการห้องที่เป็นเตียง King Size นะครับแขกแจ้งมาแบบนี้แล้วก็จองห้องเดียวดังนั้นพอเรารู้ข้อมูลนี้เดี๋ยวเราไปเลือกห้องให้ถูกต้องเนาะสำหรับวัน in วัน out จำนวนแขกเรากรอกเสร็จแล้วช่องต่อไปก็คือเรามาใส่ชื่อแขกนะครับวิธีการก็คือคลิกที่ drop down นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อแขก Search นะครับ เจอแล้วนะครับ ครูขอเลือกอันนี้ละกันที่เป็น Kitipoom และ address เลขที่2เนี่ยแหละครับอ่ะเราเจอแขกแล้วนะครับ เราเจอข้อมูลแขกในระบบ เราคลิกเลือกกดโอเค ข้อมูลก็จะลิงก์เข้ามาให้แบบนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องพิมพ์เองอ่ะนี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงควรต้องไปสร้าง Booking แขกเก็บไว้ในระบบก่อนนะครับอ่ะหน้านี้ทำอย่างจริงๆทำเร็วมากนะครับ แล้วก็กดโอเค มันก็จะพาไปสู่หน้า Rate Query นะครับ จะเป็นหน้าต่างที่ให้เราเลือก type ห้องของแขก เมื่อกี้ครูแจ้งว่าข้อมูลของแขกเขาบอกว่าเขาต้องการพักห้องที่เป็นเตียง king size เป็นห้อง double นะครับ แล้วก็เป็นห้อง class superior นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ superior king นะครับ แขก individual นะ ครูเคยบอกไว้ว่าให้เลือก rate code เป็น bar rate นะครับ ก็เลยเป็นราคานี้คืนละ 5,500 บาทนะครับ อ่ะ มันก็คลิกเป็นค่า default ให้อยู่แล้วนะครับ เรียบร้อย ตรวจสอบถูกต้องกดโอเค จากนั้นก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับ หน้านี้เรียกว่าอะไรนะ หน้า Booking ในคอลัมน์บนนะครับ คอลัมน์บนเป็นข้อมูลส่วนตัวของแขกเห็นไหมครับ มันก็จะลิงก์ข้อมูลส่วนตัวของแขกมาให้เลย เราไม่ต้องมานั่งกรอกเอง ส่วนช่องพวกนี้ Agent Company Group ช่องพวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นแขก Individual เนี่ย มันจะไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ช่องพวกนี้จะมีข้อมูลก็ต่อเมื่อเป็นแขกกรุ๊ปนะครับ แขกกรุ๊ปก็คือพวกแขก group company หรือ group agent นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็จะยังไม่พูดถึงในคอร์สนี้แล้วกัน เรามาดูคอลัมน์ล่างมั้งครับ คอลัมน์ล่างก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของการจอง แบ่งออกเป็น 3 คอลัมน์ คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ตรงกลางที่ 2 และคอลัมน์ขวามืออันที่ 3 ตามที่เราเคยเรียนในออนไลน์ไปนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็กรอกมาให้เรียบร้อยเพราะมันลิงก์มานะครับ แขก in วันที่ 6 นะครับ out วันที่ 8 พักรวมแล้ว 2 คืนนะครับ เป็นผู้ใหญ่ 2 คนจอง 1 ห้อง เป็นห้อง Superior King นะครับราคาคืนละ 5,500 บาทนะครับ แน่นอนช่องนี้จำได้ไหมครับ ช่องนี้เอาไว้ใส่อะไรเอ่ย room number นะครับ ในส่วนของการทำ booking เราจะยังเว้น room number ไว้ก่อน เราจะยังไม่ assign เบอร์ห้องให้กับแขก เราจะเอาไว้ทำตอนที่เป็นวันเช็คอิน ตอนที่แขกมาถึงเป็นหน้าที่ของ Front Desk นะครับ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เหลืออะไรเอ่ย ETA นะครับ เวลาที่แขกคาดว่าจะมาเข้าพักนะครับ หรือเวลาเช็คอินนั่นเอง ถ้าเกิดแขกไม่ได้ request อะไรมา เราก็ใส่เป็นค่ามาตรฐาน 1400 หรือ 14 นาฬิกาบ่าย 2 โมงนะครับ ETD เวลาที่จะ depart นะครับ ก็ใส่เป็นค่ามาตรฐานสากลเที่ยงตรง 1200 เห็นไหมครับ ครูพิมพ์ 1200 1400 ไม่ได้ใส่จุดใส่อะไรนะครับ แล้วก็ระบบมันก็จะใส่ colon ให้เอง หรือจะพิมพ์ 12 colon 00 ก็ได้นะครับ เรื่องของเวลาเราจะใช้ colon นะครับ ดังนั้นเวลาเราไปเห็นตัวเลขที่มี colon เนี่ย ก็สามารถเดาได้ว่าเอ๊ะอันนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่เป็นการบอกเวลานะ เจ้า colon นี้นะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่คอลัมน์นี้บ้างนะครับ Reservation type นะครับ ลองคลิก drop down ดูซิ เหมือนตอนที่ครูบรรยายไหมนะ อ่ะ ก็เหมือนกัน ก็มีให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบ Basic เบื้องต้นเป็นแขก Individual เนาะ เราก็เลือกแบบ 6 PM hold นะครับ Market นะครับ ด้วยความที่เราเลือก rate code เป็น bar rate ก็เลยเลือกเป็น direct bar นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าเบื้องต้นค่ามาตรฐาน source นะครับ สมมุติแล้วกันสมมุติว่าแขกคนนี้เนี่ยจองมาโดยตรงกับเว็บไซต์ของโรงแรม จองโดยตรงมาอ่ะเรามาดูซิ source แหล่งที่มาของการจองของแขกจองมาจากไหนได้บ้าง จริงๆ โรงแรมเซตเอาไว้เยอะนะ แต่เมื่อกี้ครูให้โจทย์ว่าแขกจองมาจากเว็บไซต์ของโรงแรมเนาะ ก็เลยเลือกอันนี้ Hotel Website นะครับ ต่อไป Origin นะครับ สมมุติว่าแขกคนนี้เนี่ยเขาต้องการมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ มา staycation ไม่ได้มา business trip ไม่ได้มาทำงานนะครับ แน่นอนเราก็เลือกอะไรครับ มาพักผ่อนเลือก leisure นะครับ กดโอเค Payment สมมุติว่าแขกเขาประสงค์จะจ่ายด้วยเงินสดนะครับ ต้องการจ่ายด้วยเงินสดตอนที่เช็คเอาท์นี่แหละนะครับ ก็เลยเลือก cash นะครับ เหลือฝั่งนี้นะครับ special นะครับ สมมุติว่าแขกเขา request มาว่าเขาอยากได้ quiet room นะครับ เขาต้องการความสงบ ลองดูซิว่าเรามี special quiet room ให้เลือกไหมนะ อ่ะเจอไหมนี่เนาะ quiet room นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้กากบาทนะครับ แล้วกดโอเค ส่วนช่องคอมเมนต์นะครับจำได้ไหมเอ่ยทุกคนพิมพ์ว่าอะไรบ้างนะครับ เป็นแขก individual เนาะก็พิมพ์ว่า OWN เว้นวรรค A/C นะครับ ก็เป็นการบอกว่าเป็น own account แขกมาเองจองเองชำระค่าใช้จ่ายเองนะครับ own account นะ OWN A/C เว้นวรรคใส่ room type นะครับ มาดูตรงนี้ room type เป็น superior king เตียง king ก็เลยเป็นห้อง double ห้อง double code คือ DBL แบบนี้เว้นวรรคใส่เครื่องหมาย at แล้วก็ตามด้วยราคา rate ราคาต่อคืนนะครับ เราก็มาดูซิว่า rate ราคาต่อคืนเป็นเท่าไหร่ครับ 5,500 บาทดูในช่องนี้ก็เลยเป็น at 5,500 บาท ราคานี้รวมอาหารเช้าก็เลยตามด้วย ABF อันนี้ก็คือการใส่คอมเมนต์อ่ะมาดูเต็มๆซิคอมเมนต์สรุปใส่ว่ายังไง OWNA/CDBL at 5,500 บาท ABF นะครับ กด close ไปนะครับ Item Inventory นะครับ แขกจะขอยืมอะไรไหมนะครับ กดให้ดูนิดนึงว่ามีอะไรให้ดูเอ้ยโทษทีมีอะไรให้เราสามารถเลือกยืมได้บ้างนะครับ ก็มี 4 อย่างเหล่านี้ที่ครูเคยพูดไป มี Adapter Baby Cot เตียงเด็ก Extra Bed เตียงเสริม Iron Board Iron ตัว Iron เตารีด แล้วก็ Iron Board นะครับ ตัวที่รีดผ้าอ่ะแขกไม่ได้จะยืมอะไรแขกมาพักผ่อนนะ โอเคก็ close ไป เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการสร้าง Booking นะครับ เสร็จแล้ว เราก็กดจะ save หรือกดโอเคก็ได้อ่ะครูกดโอเค รอสักครู่หนึ่ง สัญลักษณ์ที่บอกว่าการทำ Booking เรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้น Pop up นี้ขึ้นมานะครับ Pop up นี้จะขึ้นว่า confirmation number นะครับ มันจะโชว์หมายเลข Booking นะครับ confirmation number is ตึ๊ดๆนะครับ ถ้ามันขึ้นหมายเลข confirm นี้ขึ้นมาเนี่ย ก็คือเรียบร้อยแล้วล่ะ กดโอเคไปนะครับ มันก็จะปิดเจ้าหน้า Booking นี้นะ เมื่อกี้นี้ก็จะเป็นการสร้าง Booking ขึ้นมาใหม่นะครับ make a new reservation ทีนี้step ต่อไปนะครับ เรามาลองค้นหากันดีกว่านะครับ 1. การค้นหาก็คือดูว่า Booking ที่เราสร้างเมื่อกี้นั้นนะครับ เข้าไปในระบบแล้วหรือยัง หรือเราจะใช้ในการค้นหา Booking อื่น ๆ ของแขกก็ได้นะครับวิธีการค้นหามาที่ปุ่มนี้ครับ ปุ่ม Update Reservation นะครับ ปุ่มนี้ใช้ในการค้นหา Booking คลิก อ่ะเดี๋ยวเรามาค้นหา Booking ของแขกคนเมื่อกี้ที่ชื่อว่า Kitipoom นะครับเราก็พิมพ์ชื่อ Kitipoom ในช่อง name อ่ะแล้วลอง enter ค้นหาดู เราจะเห็นว่ามันมี Booking ของ Kitipoom เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ มันคือ Booking เก่าๆที่ครูทำค้างไว้นั่นแหละมันคืออันนี้ที่ครูทำเมื่อกี้ ถามว่าครูรู้ได้ยังไงว่ามันคืออันนี้นะครับ ครูดูจาก status เห็นไหมครับ status อันนี้ขึ้นว่า check in แปลว่า Booking นี้ check in อยู่ check in ไปแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนเมื่อกี้เรายังไม่ได้ check in ไม่ใช่อันนี้แน่นอน due out แปลว่ากำลังจะ check out นะครับ จะต้อง check out วันนี้ ส่วนอันนี้ก็ due out เหมือนกัน ดังนั้น 1 2 3 4 4 ตัวนี้ไม่ใช่ Booking เมื่อกี้แน่นอน ส่วน status เลข1เนี่ย จริงๆ มันหมายถึง status expect นะครับ หมายถึง status ของแขกที่คาดว่าจะมาพักนะครับ อ่ะ มันบอกอะไรบ้าง name ก็จะบอกชื่อนามสกุลของแขกนะครับ แล้วก็ arrival departure วัน check in วัน check out status อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ room อ่ะ อีกตัวหนึ่งที่บอกได้ว่ามันคือ booking เมื่อกี้นี้ก็คือตรงช่อง room number เนี่ยยัง blank อยู่นะครับ ถ้าเป็น booking ที่แขกยังไม่มาพักเนี่ย มันจะยังไม่มีการใส่ room number เนาะ มันจะ blank แบบนี้ แล้วก็ room type SPNK ให้เราเลือก แล้วก็ person นะครับ ก็คือแขกจองกี่คนเป็น 2 คนนะครับ2/0ก็คือ 2 คนนะครับ rooms จำนวนห้อง 1 1 ห้องนะครับ member level ก็เป็นพวก VIP อันนี้ก็เป็นพวก group นะครับ อย่างที่ครูบอกไปว่าเราเว้นไว้ไม่ได้ใส่นะ rate code ราคาต่อคืนชำระเงินรูปแบบไหน CA ก็มาจาก cash นั่นเองนะครับ ARR time arrival time เวลาที่คาดว่าแขกจะมาเข้าพักนะครับ ส่วนไอ้พวกนี้เป็นดอกจันเนี่ยก็คือแขกเขาเช็คอินไปแล้วนะครับ เป็นเวลากดเช็คอินจริง เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันตอนเรียนเรื่อง Front Desk นะครับ เอาละนี่คือวิธีการค้นหานะครับ ค้นหาเจอแล้วถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลเราก็ดับเบิลคลิกเปิด Booking ขึ้นมา แล้วเราก็สามารถเข้ามาแก้ไขอะไรทุกสิ่งอย่างได้หมดเลย อะไรที่เป็นสีดำเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ พวกนี้จะเป็นสีดำเนี่ยเราไปคลิกแก้ไขได้หมดนะครับ แต่อะไรที่เป็นสีเทาเช่น เห็นไหมครับ ชื่อนามสกุลเราแก้ไขไม่ได้ ถ้าจะแก้ก็ต้องไปแก้ที่อะไรเอ่ย ต้องไปแก้ที่โปรไฟล์นะครับ เรื่องต่อไปคือการ cancel สมมุติว่าแขกแจ้งมาว่า cancel แขกไม่เข้าพักและไม่เปลี่ยนวันด้วยแต่ก็คือจะ cancel เลยนะครับ วิธีการ cancel ก็คือมาที่ปุ่มนี้เห็นไหมครับ ปุ่มนี้จะมีปุ่ม cancel เราคลิกที่ cancel แล้วเราก็เลือก reason reason แปลว่าเหตุผลนะครับ ก็คือเราต้องระบุเหตุผลในการ cancel นะ โปรแกรมเขาก็เซตเหตุผลเอาไว้มากมายนะครับ ก็แต่ละโรงแรมถ้าสมมุติเราไปฝึกงานหรือไปทำงานเนี่ยเหตุผลตรงนี้ก็อาจจะแตกต่างกันออกไป อาจจะมีมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้ครูไม่ลง detail ละกัน ก็เลือกเหตุผลให้ตรงตามเหตุผลที่แท้จริงละกันว่า cancel เพราะอะไรนะครับ ในที่นี้ครูขอเลือกเป็น duplicate reservation ละกันสมมุติเป็นความผิดพลาดของพนักงานเองเออเราทำ booking ซ้อนขึ้นมา เราก็เลยจะต้อง cancel นะครับ duplicate แปลว่าซ้ำอะครับซ้ำสอง duplicate จะมีความหมายคล้ายๆ copy นะครับทำซ้ำขึ้นมาเราเรียกว่า duplicate กดโอเค เลือกเหตุผลเรียบร้อยแล้วกดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ cancellation number for แขกที่ชื่อ Kitipoom กดโอเค เห็นไหมครับ status จากเบอร์ 1 หรือ expect เนี่ยเปลี่ยนเป็น cancel เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการบอกว่า booking นี้ถูก cancel อ่ะเรื่องสุดท้ายคือการ delete สมมุติว่าเรา cancel แล้วเราไม่ต้องการที่จะทำกลับแล้ว เราต้องการจะลบทิ้งไปเลยเพราะอาจจะสร้างขึ้นมาซ้ำซ้อนต้องการลบทิ้งเคลียร์ทิ้งไม่อยากให้มันคงค้างในระบบ วิธีการ delete ก็มาที่ปุ่มนี้ครับ option แล้วก็เลือกที่ delete อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของ reservation ประมาณนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับทุกคน